สวัสดีค่ะ อันเมื่อกี้นี่ไลฟ์สดไลฟ์สดไปแล้วนะจ๊ะเนาะแต่ว่ากินมันอิ่มนี่จานที่สองเลยค่ะจานแรกไลฟ์สดจานที่สอง ทำลง YouTube ค่ะกับบ่เป็นทำลง YouTube ย่ำกินใหญ่ยายนวลกินข้าวแค่จานเดียวเลยค่ะ เมื่อนี้แซ่บหลายจนว่าได้กินข้าวสองจานพี่น้อง ป้าดน้องแขกว่าสิมากินข้าวกับเจมาบ่นี่มามาเด้อเนี่ยกินยังบักหลายนึงเนี่ย กันบ่อนอิ่มบ่พอเนี่ยเจสิเปิดปลาช่อนให้กินเลยน้องสาวมาหามาเลยค่ะ เอาเลย ยายนวลบ่หวงกินจ้ะหาหมูกิน ตายไปแล้วบ่ได้กินอีหลามามา ตำรวจมันบ่จับดอกมาโลด เมื่อวานพี่ก็ไปทั่วไปที่เพื่อกันเลิกงานแล้วก็เอาของไปให้ หมู่เพิ่นก็อยู่ทางพุ่น บ่แม่นดอก เฮาบ่ได้ไปยามคืนเฮามาจังเว้นเฮาบอกว่าเฮามาจ่ายตลาด ซื้อของมาให้หมู่ว่าซั่น อืม เอา เอาน้ำใส่อันนั้นรถมาจากแพ็คจังซี่ติดรถไว้ คันเขาได้บอกว่าฉันเอาน้ำไปส่งเอื้อยส่งหมู่ฉันเขาบ่สบายว่าซั่น เขาบ่จับดอก พี่ยังไปตะพื้ตะพื้ มากินข้าวแล้วเนี่ยปลาส้มแซ่บอีหลีเนาะ อืมแซ่บเวอร์แซ่บเวอร์ เดี๋ยวเดี๋ยวสิสั่งเอามาเพราะว่ายายนวลบอกว่ามันแซ่บปานนี้ เดี๋ยวสิสั่งเพิ่ม วางมาใส่ ตู้เย็นแล้ว แซ่บแซ่บ น่าจะเป็นน้อง อืม เดี๋ยวมันสิว่าอืม เฟซบุ๊กมันนี่เอ้ยอัน ข้าแต่อันนี้อันบ่ได้ลง บ่ได้ลง YouTube มันคือขาดแล้วแต่พี่น้องคันเฮ็ดแล้วไอ้นวลเป็นคนที่ว่าจะเฮ็ดอิหยังเนี่ย ชอบทำให้มันต่อเนื่องสิสำเร็จหรือบ่สำเร็จอีกอย่างหนึ่งไอ้นวลเป็นคนที่ว่ามีความมุ่งหวังเป็นความที่มีพยายาม ได้บ่ได้ก็สร้างดังบ่ดังก็สร้างแต่ว่าได้เฮ็ด <laughs> ว่าซั่นเถอะ อ้าวลูกหมาก็มานอนเฝ้าแม่ลูกเดี๋ยว เดี๋ยวแม่จะให้กินนะลูกเนาะเดี๋ยวแม่กินก่อนคุยก่อน อืม ทั้งมือทั้งไม้ทั้งมือทั้งส้อมทั้งซ่อนอืมเอาเข้าไปยายนวลเอ้ย อืม มันมารักค่ะมารัก อืม แซ่บอีหลีอืม ไปคุยไปพี่น้อง คุยอยากคุยหยังก็คุยแล้ว อืม กินให้เบิ่งจั่งซี้ล่ะ ผักอันนี้พี่น้อง ผักอัน อันนั้นอันนี้หยังก็ ไอ้ฟีนอกจ้ะ อันนี้หัวมันเนี่ยอันนี้ให้คนทางบ้านเฮาเบิ่งเนี่ย เนี่ยผักอันเนี้ยที่มันกินอยู่เนี่ย อันเก่ามาเฮ็ดฮอดอัน เอาอิหยังก็เฮ็ดคืออันคือชาเห็นไหม เฮ็ดเป็นอันเป็นคือชาน้ำชาน้ำเนี่ย ช่วยย่อยอาหารช่วยแบบว่าเนี่ยหลายอย่าง มันกินแล้วมันแซ่บๆยายนวลมากินกับแจ่วกินสลัดเห็นว่าผักอันนี้คือกันนี่ผักอันนี้ก็ยายนวลชอบกินนะ ยายหน่อยชอบกินนะเดี๋ยวถ้าน้องแขกมาเดี๋ยวฝากไว้ให้เจ๊หน่อยกินเนี่ย น้องแขกมาเร็วมากินข้าวกับพี่แล้วก็ได้ฝากเขาเอากับข้าวไปให้คนป่วยกินด้วย ก็จะได้หุ่นจ้ะ แล้วมากินของกับพี่แล้ว อยากน้ำโควิดโคว่านี่แหละฉันมาแม่มันหยังดอก โอ้ย สิไปหากันกันยาก ไปใส่มาใส่กันยากพี่น้อง อ้าว ว่าเห็นหน้าเรื่องตอนนี้บอกแมบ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  ขันให้เบิ้งกับเขาเขาบ่เห็นหน้าแล้วของ ฟังให้เบิ้งเอาหรอก บ่ต้องเบิ่งหน้าอย่างนั้นหรอก หน้าเดิมๆเบิ่งหลายแล้วมันสิเบื่อกัน แต่ฟังแต่เสียงกับนี่แล้ว อืม เดี๋ยวมื้ออื่นมื้ออื่นเนี่ยสิรีวิวกินอัน กินอันอันนั้นเด้อค่ะปลาสลิดกับอันปลาช่อนให้เบิ่งมื้ออื่นเนี่ย กินไปเรื่อยๆคือค่ะ หน่อไม้ผู้ใหญ่มักหน่อไม้มาได้หน่อไม้เนี่ยเก็บแล้วอยู่อิตาลีเก็บกินเอาเองนะ มันคือหยังก่อนหน่อไม้ไร่บ้านเฮานั่นนะ แต่แนวน้อย ไปเก็บหน่อไม้ไร่หน้าพ่อใหญ่พ่อใหญ่ไหมบ่อืม พากันไปเก็บหน่อไม้ไร่เนาะมากินเอาเนี่ยคล้ายหน่อไม้ไร่ล่ะนะ โอ้ยจักสิเว้าอีหยังดอกพี่น้องให้ฟังเนาะ ก็เว้าเรื่องชีวิตทั่วไปว่าอยู่อิตาลีอันโควิดก็ว่าโค อืมอยากด่าเด้โควิดเนี่ย ไปไสก็มาไสก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยคนป่วยหลายหลายระวังเนื้อระวังตัวกันนะเด้อ อืม หมู่ก็มาหากันบ่ได้เด้อพี่น้อง คันอยู่ในจังหวัดเดียวกันก็ลอยมาหากันได้อยู่แต่ว่าคันเนี่ยเอ้ยพุ่นลูกฉันหงุดหงิดมาขอกินของแม่แม่บ่ให้กินอืมนั่นน่ะ อืม นั่งเครียดเรากันมันอืมคันมาขอของกินแล้วแม่บ่ให้แม่ลูกอ่อนแม่ลูกอ่อนหิวงอเงี้ยแค่นี้ก่อนนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวสิไปเปิดประตูให้นางแล้วค่ะให้ขนมนางกินจักหน่อยของขวัญนางที่นางเลี้ยงลูกเดียว สวัสดีค่ะ